ขอบคุณพี่เนวินนะคะ ที่ทำเพื่อพิมพ์
ค่ะ
ขอโทรศัพท์หน่อยสิ
นี่
มาค่ะ
เอาเลย
ฮัลโหล แฟนๆ ช่องพิมพ์ค่ะ วันนี้นะคะ พิมพ์ก็มีเซอร์ไพรส์มาบอกทุกคน แต่ถ้าอยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์ของพิมพ์คืออะไร ไปชมกันค่ะ
เอ่อเดี๋ยวคุณเนวินช่วยขยับใกล้คุณพิมพ์อีกนิดนึงนะครับ อ่านั่นแหละครับดีมากเลยครับดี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 
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันว่าท่านี้มันไม่ค่อยสวยอะค่ะ คุณเนวินเอาแขนลงมาข้างล่างดีกว่า เอาแขนมาค่ะ อืม แบบนี้ดีกว่าค่ะ เอาเลยค่ะ
โอเคครับได้ครับได้ครับคุณพิมพ์ยิ้มนิดนึงนะครับคุณพิมพ์มองหน้าคุณเนวินนิดนึงนะครับนั่นแหละครับดีมากคุณเนวินมองมองกลับครับสวยครับ
ไม่ต้องใกล้กันมากนะคะหน้าไม่ต้องใกล้กันมาก คิดว่าแบบนี้น่าจะดีละ
ดีครับยิ้มครับ
ผมรู้ว่าคุณต้องฝืนใจแค่ไหนที่ต้องทำแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะไม่
ดีครับ
ไม่ต้องไม่ต้องแนบดีกว่าค่ะแนบแล้วมันดูไม่ค่อยเหมาะมันไม่สวยให้คุณเนวินอยู่ทางนี้แล้วก็ให้พิมพ์อยู่ตรงเนี้ยดีแล้วค่ะไม่ต้องใกล้ขนาดนั้น
ได้ครับได้ครับ โอเคครับ ใกล้ชิดอีกนิดนึงอ่านั่นแหละครับดีครับดีครับ
ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
ว่าไงวันทา ฮะ จริงเหรอ ได้ได้ เดี๋ยวพวกฉันจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้ ฮัลโหลมิน พี่ฝากพิมพ์ด้วยนะ พี่ต้องไปธุระ ได้
เออเดี๋ยวคุณเนวินช่วยโอบคุณพิมพ์นิดนึงนะครับ นั่นแหละครับดีครับดีมาก
โอ๊ยไม่ต้องโอบค่ะไม่ต้องโอบไม่ต้องโอบมันดูมันใกล้ชิดกันไปค่ะมันแน่นไปไม่โอบดีกว่าเอาแบบนี้ ไม่มีโอบนะคะหลังจากนี้ไม่มีโอบแล้ว
ครับครับ
BugabooInter